ครองราชย์ยาวนานที่สุด เปิดพระชนมายุ ควีนอลิซาเบธที่2 เรียกได้ว่าทั่วโลกอาลัย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธ สวรรคตพระชนมายุ 96 พรรษา ทรงเป็นกษัตริยาที่ทรงครองราชย์นานที่สุดของอังกฤษ ทรงอุทิศพระชนชีพเพื่อพระราชกรณียกิจและพสกนิกร โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีนี้ นับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์เมื่อปีค.ศ. 1952 ภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 ผู้ทรงเป็นพระราชบิดา สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธทรงดำรงตำแหน่งประมุขของประเทศ พร้อมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกับนายกรัฐมนตรีทั้งหมด 15 คน รวมทั้งทรงช่วยนำพาประเทศผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายช่วง ตั้งแต่พิษของสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามเย็น ภาวะฟองสบู่แตก หลังช่วงเวลารุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงความขัดแย้งในไอร์แลนด์เหนือ และการก่อกำเนิดของสหภาพยุโรป รวมทั้งการที่อังกฤษขอถอนตัวออกมา หรือเบร็กซิต ประชาชนจำนวนมากของอังกฤษชื่นชมควีนอลิซาเบธและการที่พระองค์ทรงทุ่มเทต่อพระราชกรณียกิจทั้งหลายเสมอมา รวมทั้งการที่ทรงเป็นเหมือนเสาหลักของประเทศในช่วงที่อังกฤษค่อยๆลดบทบาทในฐานะประเทศมหาอำนาจลง และพระองค์ก็ยังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นกษัตริยาที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดของอังกฤษมาตั้งแต่เมื่อปีค.ศ. 2015 สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธก็ยังคงทรงงานมาทุกวันนี้ โดยเคยตรัสไว้ว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อชีวิตชีวิตหนึ่งจะผ่านพ้นช่วงเวลาสำคัญๆได้มากมาย ไม่เว้นแม้แต่ของข้าพเจ้าเอง